ใช้โสมแดงค่ะ ปลูกได้แค่2 อาทิตย์ค่ะ แช่ต้นแล้วก็มาปลูกค่ะ แตกต่างกับไร่อยู่ใกล้ๆเนี่ยมีคุณตาคุณลุงทั้งสองสามท่านที่มาถามว่าโอ้ยายใช้อะไรสมใช้อะไรมันถึงสวยกว่าเพื่อนเขาบอกใช้โสมแดงค่ะ เขาบอกใช้มานานเพิ่งใช้ค่ะเพิ่งลองดูค่ะเพิ่งใช้ค่ะเพิ่งรู้จักค่ะ เพราะว่า มีน้องชายเขาทำไร่อ้อยอ่ะเขาก็เลยแนะนำมาก็ลองมาใช้ดูค่ะ จากคุณประเสริฐค่ะจากคุณตุ้มค่ะ ทีนี้ก็มาเข้าอบรมหรือเข้าอบรมกับ ท่านผู้นำบริษัทของพอลิน่าค่ะก็เลย มาทดสอบทดลองนี่แหละค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้ความรู้ค่ะ จะสู้สู้ค่ะจะสู้ ลองดูค่ะ มาฉีดโสมแดงค่ะ เพิ่งได้ฉีดค่ะแต่ว่าลำมันที่เรามาปลูกนี้ ที่ป้าทองดำนำมาปลูกนี่เป็นแช่ก่อนค่อยมาปลูกค่ะปลูกได้แค่2 อาทิตย์ค่ะสวยไหมคะ วันนี้มาพ่นวันนี้มาฉีดค่ะ ได้2 อาทิตย์ก็เลยมาฉีดโสมแดง ต้นมันกำลังแตกกำลังสวยค่ะ ภูมิใจมากค่ะขอบบริษัทมารีน่านี่แหละค่ะ พอลีน่าบริษัทพอลีน่านะคะผู้นำของบริษัทพอลีน่าแนะนำเกษตรกรคนใหม่ <laughs> เกษตรกรไม่เคยใช้ค่ะเพิ่งใช้ยาค่ะเพิ่งใช้ยาพ่นค่ะยาฉีดค่ะ เป็นไงคะ ให้กำลังใจทุกท่านค่ะสวยๆค่ะชอบถูกใจมากค่ะสุดยอดค่ะ